9 สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นโรคไตก็ได้ หลายหลายคนตอนนี้ โรคหนึ่งที่เขากลัวกันมากคือคำว่าโรคไต แล้วโรคไตมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็อาการเตือนมันเป็นอย่างไร วันนี้พี่ปลาจะมาบอกให้เลยมาฟังกันเลย แน่นอนโรคไตเป็นโรคที่ไม่มีใครอยากเป็นเรามาฟังกันเลยว่า โอกาสที่จะเกิดโรคไตมีอะไรบ้างมาฟังแล้วนำความรู้นี้ไปใช้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา แล้วก็มี TikTok นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ แน่นอนเลยถ้าสนใจการทำ YouTube เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber มาฟังกันเลย โรคไตเป็นโรคที่เกิดจากการที่ไตทำงานผิดปกติไตทำงานได้ลดลงโอ้โหก่อให้เกิดการคั่งของของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการทำให้การทำงานของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆ ของร่างกายทำงานผิดปกติได้เกิดเป็นภาวะไตวาย โรคไตแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. โรคไตเฉียบพลัน พบได้น้อยและมักรักษาได้หายในระยะเวลาสั้นๆ เช่น ไตขาดเลือดจากอุบัติเหตุเป็นต้น 2. โรคไตเรื้อรัง พบได้สูง มีปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคไตเรื้อรังคือ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน โรคไขมันในเลือดสูง และก็โรคหัวใจ คราวนี้มาดูเลยว่าใครเนาะใครที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมาดูกันเลย แน่นอนข้อที่ 1 ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ข้อที่ 2 ผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีใครมีอายุมากกว่า 60 ปีต้องเริ่มดูแลตัวเอง ข้อที่ 3 ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อ 4 ผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหลอดเลือดอื่นๆ ข้อที่ 5 ครอบครัวที่มีประวัติสมาชิกเป็นโรคไต อันนี้ต้องระวังค่ะ มันมีโอกาสที่ว่ามันมีการกินอยู่หรือชีวิตที่เราอยู่เนี่ยคล้ายๆกันก็โอกาสที่จะต้องส่งเสริมให้เกิดโรคไตได้ ข้อที่ 6 ผู้ที่เป็นโรคไตอยู่ก่อนแล้ว เช่นโรคไตอักเสบ โรค SLE โรคเกาต์ โรคไตอักเสบชนิดไม่ติดเชื้อโรค ข้อที่ 7 ผู้ที่รับประทานยาบางชนิดอย่าซื้อยามาทานเองเป็นเวลานานๆ ข้อที่ 8 ผู้ที่เป็นโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกให้ถึงตอนนี้คงอยากรู้แล้วว่าอาการอะไรที่บ่งบอกว่าเราเป็นโรคไตวันนี้ พี่ปลารวบรวมมาให้เพราะว่ามีเรื่องเล่าเลย หลายคนมาโรงพยาบาลด้วยอาการที่สงสัยว่าตัวเองอาจจะเป็นโรคไต และอาการนำมาส่วนใหญ่ก็คือ บวม มีอาการที่ถ่ายปัสสาวะผิดปกติ บางคนก็ถ่ายปัสสาวะกระปิดกระปอย บางคนก็ถ่ายปัสสาวะไม่ออกเลย เรามาดูกันว่าอาการอะไรบ้างที่เป็นอาการเตือนของโรคไต แน่นอนเลย 1. ระบบทางเดินปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะเป็นเลือดเป็นข้อสันนิษฐานที่มีน้ำหนักมากกว่าว่าจะเป็นโรคไต อาจเป็นเลือดสดๆเลือดเป็นลิ่มๆปัสสาวะเป็นสีแดงสีน้ำล้างเนื้อสีชาแก่ๆหรือปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้มปัสสาวะเป็นฟองมาก เพราะมีอัลบูมินหรือโปรตีนมากๆจะทำให้ปัสสาวะมีฟองขาวๆเหมือนฟองสบู่ และที่สำคัญข้อที่ 3อาการผิดปกติของการถ่ายปัสสาวะโอ้ยบางคนถ่ายปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะราดหรือเบ่งถ่ายปัสสาวะอาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการผิดปกติของระบบทางเดินปัสสาวะ หรือบางคนมีอาการคันอุ้ยคันจากอะไรคะคันจากการระคายเคืองผิวหนังของของเสียต่างๆอาการซีดหรือโลหิตจางมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารรสชาติอาหารแปลกไปทั้งนี้ จากผลของมีของเสียสะสมในร่างกายในบางรายอาจจะมีอาการที่เราเรียกว่า คลื่นไส้อาเจียนจากการสะสมของของเสียมากเกินไป เช่นเดียวกันค่ะในบางรายมีน้ำในร่างกายมากเพราะไตขับออกไม่ได้จึงเกิดอาการบวมมักเริ่มที่เท้าแล้วก็รอบดวงตาก่อนเมื่อเป็นมากจะเกิดอาการของไตวายเช่นสับสนโคม่าแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดโอ้โห ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบไปพบแพทย์และที่สำคัญสำคัญสำคัญมากๆคือ เราต้องตรวจเช็คตัวเราว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่แล้วเรามาฟังกันต่อเลยว่าอาการต่างๆมีอะไรอีกใช่เลยค่ะถ้าเรามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงร่วมกับการมีปัสสาวะเป็นเลือดปัสสาวะขุ่นหรือมีกรดทรายแสดงว่าเป็นนิ่วในไตและทางเดินปัสสาวะ บางรายมีก้อนบริเวณไตหรือบริเวณบั้นเอวทั้งสองข้างอาจเป็นโรคไตเป็นถุงน้ำการอุดตันของไตหรือเนื้องอกของไต และอะไรบางรายจะมีการปวดหลังในกรณีที่เป็นกรวยไตอักเสบจะมีการไข้หนาวสั่นและปวดหลัง บริเวณไตคือบริเวณสันหลังใต้ซี่โครงซี่สุดท้าย นอกจากนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยใครที่เป็นความดันโลหิตสูง เนื่องจากไตสร้างสารควบคุมความดันโลหิตประกอบกับไตมีหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นความดันโลหิตสูงอาจเป็นจากโรคไตโดยตรง หรือในระยะไตวายมากๆความดันโลหิตสูงก็จะสูงขึ้นได้โอ้โห ถึงตอนนี้ละสิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้คือการดูแลตัวเองเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องอาหารวันนี้พี่ปลาถึงนำในเรื่องของอาหารโรคไตมาฝากมาฟังกันเลยแน่นอนเลยอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต ควรจำกัดและหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิดเนื่องจากเมื่อไตไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ การได้รับสารอาหารบางชนิดมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ ร่างกายมีการสะสมของของเสียมากเกินไปอุ้ยและอาหารอะไรล่ะที่เราควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงมีดังต่อไปนี้ข้อที่1อาหารที่มีโซเดียมสูงเช่นปลาเค็มแฮมเบคอนโอ้โหบอกเลย อาหารดองอาหารขบเคี้ยวพวกเนยแข็งอาหารรสจืดแต่มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบเช่นขนมปังเนื่องจากมีการใช้ผงฟู 2. อาหารที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น ผลไม้แห้งทุกชนิด ทุเรียน มะขาม แคนตาลูป น้ำลูกยอ มะเขือเทศ ผักใบเขียว หัวผักกาด กล้วยส้ม มะละกอ ขนุน ลำไย ลูกเกด เป็นต้น เราต้องระมัดระวังมากๆ ข้อที่ 3 อาหารที่มีฟอสฟอรัสได้แก่ รำข้าว เนยแข็งนม และผลิตภัณฑ์จากนม นมข้นหวาน ไข่ปลา ไข่แดง กุ้งปู ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ผงฟู ถั่วเมล็ดแห้ง น้ำอัดลมสีดำ ข้อ 4 พวกโปรตีนบางชนิด โปรตีนบางชนิดสำคัญมากเลย เราต้องระมัดระวังให้ดีว่ามันอาจจะมีสิ่งต่างๆที่มีผลต่อการทำงานของไต แน่นอนเลย หมู่โปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลมาก เช่น ไข่แดง เครื่องในสัตว์ หนังหมู หนังเป็ดและไก่ เนื้อหมูและเนื้อวัวติดมัน ซี่โครงหมูที่ติดมันมาก หมูหันเป็ดปักกิ่ง หมูสามชั้น หมูกรอบ เป็ดย่าง โอ้โห และก็อีกหลายอย่าง เนื้อสัตว์ที่มีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบ ซึ่งทำให้ไตทำงานขับของเสียหนักขึ้น เช่น เอ็นหมู เอ็นวัว เอ็นไก่ หูฉลาม ตีนเป็ด ตีนไก่ หนังสัตว์ กระดูกสัตว์อ่อน รวมทั้งเมล็ดแห้งต่างๆ และขนม รวมทั้งอาหารที่มีไส้ถั่ว คราวนี้ดูข้อควรปฏิบัติ เอ้า เราต้องดูแลไตให้ดี ต้องมีข้อควรปฏิบัติอย่างไร แต่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่า สำหรับใครที่เริ่มสังเกตว่า ตัวเองมีปัญหาในเรื่องของการบวม โดยเฉพาะบริเวณหน้าแข้ง ถ้ากดไปแล้วโอ้โหเรารู้สึกระบวมเลย ต้องรีบไปตรวจไปเช็ค ว่าเรามีอาการของโรคไตหรือไม่ แล้วเรามาฟังกันเลย อาการของโรคไตมีอะไรบ้าง ข้อควรปฏิบัติ 1. ควรรับประทานอาหารให้หลากหลายในแต่ละมื้อ และครอบคลุมหมู่อาหารทั้ง 5 หลีกเลี่ยงอาหารที่มีผลต่อไต 2. กินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำ โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง ควรควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอลในอาหารแต่ละวันให้ไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน ข้อที่ 3 ผู้ป่วยที่มีภาวะไตเรื้อรังห้ามใช้ซอสปรุงรสเทียม เกลือเทียม ซีอิ๊วเทียม น้ำปลาเทียม หากต้องการเพิ่มรสชาติอาจจะให้ใช้เครื่องเทศแทน 4. ในกรณีผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังที่มีน้ำหนักเกิน อันนี้เราบอกเลยว่าต้องปฏิบัติตามแพทย์สั่งในเรื่องของการดื่มน้ำอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญต้องตรวจเช็คสุขภาพประจำปีดูแลตัวเองให้มากๆ เพราะว่าอะไร เพราะการที่เราดูแลตัวเองมันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้มีการปรับแล้วก็มีการตรวจสุขภาพของเราตลอด อย่าลืม สุขภาพสำคัญที่สุด แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจให้พี่ปลา แล้วก็ถ้าใครสนใจในเรื่อง YouTube ก็เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วลองมาลุยด้วยกัน ลุยพันเอก